الحمد لله، الحمد لله الذي ألف بالإسلام بين قلوب المؤمنين وأوجب اتحاد وحرم التفرق في كتابه المبين. وأشهد أن لا إله إلا الله هدى من شاء إلى الصراط المستقيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسول الله خير الداع إلى الطريق القويم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذي تهذبت نفوسهم واتحدت قلوبهم فكانوا السادة المنصورين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وقال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian, พี่น้องผู้ศรัทธาของเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย วันนี้ก็วันศุกร์มาบรรจบครบรอบสัปดาห์อีกครั้งหนึ่ง ที่เราทุกคนทุกท่านมาร่วมการละหมาด จุมอะห์ เพื่อสวามิภักดิ์ต่อเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ศอลาตุลจุมอะห์ ชิอารุลอิสลาม ถือว่าการละหมาดวันศุกร์เป็นการเผยถึง การปฏิบัติของมุสลิมให้คนต่างศาสนิกได้พบและได้เห็น ได้ประจักษ์ถึงความสมัครสมานสามัคคี และได้ประจักษ์ถึงความภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เดือนนี้ก็เป็นเดือนรอญับ เป็นเดือนที่นบีของเรานั้น ได้อิสราอ์มิรอจ อย่างที่พระองค์ได้เล่าในอัลกุรอานอะอูซุบิลลาฮ์ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ซุบฮานัลลซีอัสราบิอับดิฮิ ไลลัมมินัลมัสยิดิลฮารอมอิลัลมัสยิดิลอักศัลลซีบารักนาฮาวละฮูลินุริยะฮูมินอายาตินา อินนะฮูฮุวัสซะมีอุลบะซีร ศอดะกัลลอฮุลอะซีม พระองค์อัลลอฮ์นั้นทำให้เกิดการเดินทางในยามค่ำคืนของเดือนนี้ ซึ่งในสมัยนู้นตรงกับ ค่ำคืนของวันที่27เดือนรอญับตรงกับวันจันทร์ ค่ำลงตรงกับวันจันทร์ค่ำคืนของวันจันทร์ไม่ถึงอาทิตย์ค่ำลง ซึ่ง เป็นการเดินทางในยามค่ำคืน เพียงคืนเดียว อิสราและก็มิรอจ ตั้งแต่บัยตุลมักดิสมินัลมัสยิดิลฮารอมอิลัลมัสยิดิลอักซอ ซึ่งระยะทางนั้น ถือว่าเป็นพันกิโล แต่ด้วยความสามารถของพระองค์ ไม่กี่อึดใจ ก็สามารถเดินทางได้ไปถึง ด้วยยวดยานพาหนะก็คือบิรอกุนนบี ซึ่งบิรอกนั้นเป็นสัตว์สวรรค์ที่มีความรวดเร็ว ซึ่งอาลิมอุลามะได้อธิบาย ความเร็วของบิรอกสามารถทำความเร็วได้ ถึง วินาทีละ 300,000 กิโล ซึ่งไม่มียวดยานพาหนะใดบนโลกใบนี้ที่มนุษย์ ผลิตมันขึ้นมา อย่างเก่ง ที่เขาว่าเร็วกว่าเสียง5 เท่า10 เท่า ก็ยังเทียบไม่ได้กับบิรอกุนนบีที่นบีเราขึ้นอิสราในค่ำคืนนั้น และที่ สามารถมาเป็นบทเรียนได้นบีเห็นคนกลุ่มหนึ่ง ถอยแล้วก็วิ่งไปข้างหน้าชนหน้าผา หัวของเขาก็แตก เป็นเสียงเสียงร้องอย่างโอดครวญด้วยความปวดร้าวทรมานอย่างแสนสาหัส แต่พอสักพัก หัวที่แตกเป็นเสียงเสียงก็ประกบ เป็นดั้งเดิม คนเหล่านั้นก็ถอยอีก วิ่งชนหน้าผาอีก จนเป็นที่ประหลาดใจของนบี นบีก็เลยถามยาจิบรีล มันหุม ใครล่ะผู้เหล่านั้น คนเหล่านั้นมันคือใครนบีเราก็ตอบว่าคนเหล่านั้นก็อุมัตของท่านนั่นแหละ เป็นส่วนหนึ่งของอุมัตของท่านตอนอยู่บนดุนยา ไม่ยอมทำการละหมาดไม่ยอมกราบไหว้อัลลอฮ์ เลยในวันอาคิเราะห์อุลามะได้อธิบายว่า คนที่เจตนาไม่ละหมาดทิ้งละหมาด ในวันที่เขารอ จะพิพากษานั้น เขาจะต้องรอในสภาพที่ตัวเองกำลังเอาหัวของตัวเองชนหน้าผา ไม่รู้กี่หมื่นปี กว่าจะถึงคิวการ ขานชื่อของเขาเพื่อมาสอบสวนและขึ้นตาชั่ง ฉะนั้นแน่นอนที่สุดเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเราก็ไม่อยากจะรอในสภาพอย่างนั้น เบียดเสียดก็ทรมานพอแล้ว ทับถมเป็นชั้นๆก็แสน ทรมานพอเช่นเดียวกัน มิหนำซ้ำ จะต้องมา เอาหัวตัวเองโขกกับหน้าผาทำให้แตกเป็นเสี่ยงๆเช่นเดียวกันนบีก็เดินทางต่อก็ไปเจอคนกลุ่มหนึ่ง กำลังจะแบกไม้ฟืนยกไม่รอดแก้มัดเติมไม้ฟืน ยกใหม่จะแบก ยกไม่รอดแก้มัดอีกเติมอีก ซึ่งเป็นที่ประหลาดใจของนบีเรานบีเราก็เลยถามยาจิบรีลใครอีกกลุ่มนี้มันคือใครทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ ยิบรีลก็เลยบอกว่า คนเหล่านั้นก็อุมัตของท่านอีกนั่นแหละ เขารับอามานะห์คนอื่นอย่างมากมายยังไม่ได้ทำยังแบกไม่รอด แต่คนใหม่มาเขาก็รับอามานะห์ต่ออีก ฉะนั้น ทุกอามานะห์ที่เรารับเราจะต้องทำให้เขา ถ้าเราไม่สามารถจะทำได้เราอย่าไปรับ ไม่เช่นนั้นเราจะต้องแบกไปเรื่อยๆ อามานะห์รับแล้วต้องทำคุณสมบัติศาสดาของเราซิดิกอามานะห์ตับเลกฟาตนะ อามานะห์คือความรับผิดชอบที่สูงสุด เขาไหว้วานเราให้ทำอะไรเมื่อเรารับอามานะห์เราทำเท่าที่เรามีความสามารถ เราทำได้หมดความสามารถแล้วต่อเราจะผลผิด แต่ถ้าเราทำเป็นเล่นเล่นเอ่ยเอ่ยรับปากไปอย่างนั้นไอ้มันพ้นตัว ถือว่าเราเป็นคนที่ไม่มีความผิดไม่มีถือว่าเราเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ ถือว่าเราไม่มีอามานะห์เราจะมีความผิดอย่างมหันต์ และหลากหลายเรื่องราว สิ่งที่นบีเราเห็นในยามค่ำคืนอิสรอมิรอจในค่ำคืนนั้นเพียงค่ำคืนเดียว ซึ่งแต่ละสิ่งที่นบีเห็นมันเป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับอุมมะฮ์นบีจริง ไม่ใช่เป็นแค่กุเรื่องหรือภาพลวงตาแล้วก็ไม่เกิดขึ้นจริงไม่ใช่อย่างนั้น ฉะนั้น เราจะต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ เราอยู่ในฐานะผู้นำครอบครัว เราก็ต้องนำครอบครัวไปสู่หนทางที่ถูกต้อง ให้อาหารที่ฮาลาล ให้อีมานที่ชัดเจน ให้ความรู้เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับอิบาดะห์เขาจะได้ทำถูก ให้ภาคฟัรดูอีนให้ผลตัวเขาเขาจะได้ไม่ตายในสภาพที่ติดค้างฟัรดูอีน แต่ถ้าเราในฐานะ เป็นลูก เราก็ต้องตออัต ต่อบิดามารดา ในสิ่งที่บิดามารดาใช้ในหนทางที่ดีวาญิบเราต้องตออัต แต่โดยทั่วไปไม่มีบิดามารดาคนไหนใช้ลูกตัวเองให้ทำชั่วหรอกครับ ผมไม่เคยเจอคนที่เป็นพ่อแม่เป็นป้าเป็นมะ บอกให้ลูกตัวเองไปเสพยาไม่มี ที่เสพกันแอบเสพกันทั้งนั้น ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการหรือด้วยความอยากลองกับวัยที่ หูตาสว่างกำลังแรงกำลังดี ก็เลยอยากจะลองสิ่งที่ศาสนาไม่อนุญาตให้ลอง พอลองแล้วติดทีนี้พอติดเสียคน คนที่ติดยา จะหาประโยชน์อะไรจากผู้นั้นได้ล่ะ คนติดยาสามารถเรียนศาสนาเข้าใจหรือ ไม่เข้าใจแน่นอน คนติดยาพ่อแม่สามารถพึ่งพาได้หรือ ไม่ได้แน่นอน มินำซ้ำผลาญสมบัติพ่อแม่ขี้ลักขี้ขโมยเงินพ่อแม่ไปซื้อยามาเสพอีกต่างหาก ฉะนั้นยาถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายต่อ ตัวของเรา อันตรายอย่างมากและอันตรายต่อสติปัญญาเนืมัตอันล้ำค่าที่พระองค์อัลลอฮ์ให้กับเรา ในขณะที่คนไม่ค่อยฉลาด อุตส่าห์ซื้ออาหารเสริมบำรุงสมองจะให้ฉลาด แต่เราเกิดมาฉลาดแล้วทำไมต้องไปเสพยาให้ทำให้เป็นโง่ จนบางคนเคยฉลาดสอบได้ที่หนึ่งมาตลอดพอติดยากลายเป็นคน เรื่อรารา หาความเป็นคนไม่ได้เลย ฉะนั้น ยาเสพติดทุกชนิดดาดะที่เขาเรียก เป็นสิ่งที่ฮารอมในหลักศาสนา สิ่งอื่นฮาลาลมากมายที่พระองค์อัลลอฮ์สร้างให้เรากินให้เราบริโภค ทำไมเราไม่กินทำไมเราไม่บริโภค เราเลือกกับสิ่งที่ทำลายสุขภาพตัวเองทำลายสติปัญญาของตัวเองจนกระทั่งทำลายคนใกล้ตัว ทำลายแม้กระทั่งทรัพย์สินของบิดามารดา ท่านทราบไหมครับบิดามารดาเรานั้นทรัพย์สินของเขานั้นกว่าจะได้มาแต่ละชิ้นแต่ละอย่างแต่ละอันเขาต้องเหนื่อยแค่ไหน และที่เขาสะสมทรัพย์สินเหล่านั้น สาเหตุใหญ่สาเหตุหลักมาจากเรานั่นแหละ ถ้าเขาไม่มีลูกเขาคงไม่ปล้ำอะไรมากมายพอกินพออยู่พอใช้ก็พอแล้วไม่ต้องให้กันลูกเพราะลูกไม่มี แต่นี่ด้วยสาเหตุเราเป็นลูกเขาเขาเอ็นดูเรากลัวเราจะลำบากเมื่อเขาล้มหายตายจากไม่มีอะไรทิ้งเป็นมรดกบ้างเขาก็เลยขยันทำงานทั้งวันทั้งคืน แต่เรา ผู้ที่ไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนความเหนื่อยยากความลำบากของบุพการี เราเอาดีแต่ตามนับสู่ตัวเองตามเพื่อนเชื่อเพื่อนทั้งที่เพื่อนไม่เคยเลี้ยงอุ้มชูเราแม้แต่ครั้งเดียวแต่คนที่เป็นบิดามารดาอดหลับอดนอนต้องมาประคบประงมเรากว่าจะเติบโตได้ ฉะนั้น สิ่งที่นบีเราเห็นในยามค่ำคืนนั้นเป็นความจริงที่จะเกิดขึ้นกับอุมมะฮ์นบีแต่เราวิงวอนดุอากับอัลลอฮ์อย่าบังเกิดกับบุตรหลานของพวกเรา ไปเกิดกับคนไกลๆนะ อย่ามาเกิดคนอยู่ในครอบครัวของเราใกล้ชิดกับเราอยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงกับเรา เพราะเราไม่อยากจะเกิดปัญหาไม่อยากจะให้มีปัญหากับคนเหล่านั้น เราไม่สบายใจถ้าเจอมุสลิมคนหนึ่งติดยาถึงไม่ใช่ลูกหลานของเราแต่เราก็ไม่สบายใจในฐานะที่เขามีกะลิมะห์เหมือนกันกับเรา เราไม่สบายใจถ้าเกิดลูกหลานของเรา อยู่ไม่ละหมาดต่อเขาทำงานมีเงินเดือนมากมายก็ตามเราไม่สบายใจแต่ เพราะเรารู้ดีว่าชะตาชีวิตคนไม่ละหมาดจะถูกทรมานอย่างแสนสาหัสในวันอาคิเราะห์ แต่เราก็ไม่สามารถจะทำแทนเขาได้เราแค่เตือนได้บอกได้สอนได้ในสิ่งที่เราสามารถจะพูดได้เท่านั้น ในขณะเดียวกันเราก็ต้องคิดคำนึงสิ่งที่เขาพูดมันให้ประโยชน์กับเราบ้างไหมถ้าให้ประโยชน์ยึดไปใช้ปฏิบัติไปคิดไปใคร่ครวญ แต่ถ้าสิ่งที่เขาพูดไร้ประโยชน์เราไม่ต้องมาใส่ใจ พี่น้องครับ ไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์ให้ริสกีให้อายุขัยให้ความแข็งแรงให้แล้วให้เลยอัลลอฮ์ไม่สอบสวนเปล่านะครับ ทุกคนจะต้องถูกสอบสวน อายุขัยของท่านหมดไปด้วยสาเหตุทำอะไร เพราะเราดูในสมัยปัจจุบันนี้มันเกินเหตุ วัน24ชั่วโมง ทำเอาละเราคนขยันทำงานวัน8ชั่วโมงเหลืออีก16ชั่วโมงไปไหนหมด นอน8ชั่วโมงอ่ะ8ชั่วโมงทำอะไรหมด ละเลงแบบไร้สาระ เรื่องอาคิเราะห์ นิดเดียวที่หมดกับเรื่องอาคิเราะห์ หมดกับละหมาดซุฮรีวักตูหนึ่งไม่ถึง10นาทีอ้าวเราตีไป10นาที5วักตู50นาทีไม่ถึง1ชั่วโมงด้วยซ้ำและที่เหลือไปไหนล่ะ เราต้องคิดนะครับ บางคนพูดให้แค่สนุกปากให้แค่ดูดีเราดุนยาเราทำเท่าๆกันถ้าทำเท่ากันเมื่อท่านทำดุนยา8ชั่วโมงท่านต้องทำอาคิเราะห์8ชั่วโมงนั่นคือเท่าๆกัน แต่เมื่อดุนยา8ชั่วโมงอาคิเราะห์แค่50นาทีมันจะเท่ากันได้ยังไง ฉะนั้น ในความเป็นอุมัตนบียิ่งอุมัตอาคิรซามาน มีสิ่งที่ พยายามจะหลอกลวงเรา ให้เราหลงระเริงกับโลกมายาอันจอมปลอม ให้เราเผลอไผลไปกับมันโดยเฉพาะ Facebook มือถือที่ติดกันงอมแงม ดูแต่ละคน4-5 ชั่วโมงลืมจะละหมาดลืมจะทำนู่นทำนี่ ถ้าเราเอาเวลานั้นมาอ่านอัลกุรอานมาเรียนศาสนามาทำอิบาดัตมาชดละหมาดที่กาด เราหมดไปเท่าไหร่แล้ว ที่เราติดค้างมันหลุดไปเท่าไหร่แล้ว แต่เราลืมเผลอหรือขี้เกียจ ความขี้เกียจถอดออกจากจิตวิญญาณของท่าน ถ้าท่าน ไว้ซึ่งคุณสมบัติขี้เกียจ ท่านทำอะไรไม่สำเร็จบนโลกใบนี้ วันอาคิเราะห์ยิ่งแล้วใหญ่นบีก็เลยกล่าวว่าอิยากุมวัลกะซัล กะซัลนาซาเป็น ตะฮซีร เป็นสิ่งที่นบีเรารังเกียจ ขี้ไก่เหม็นขี้วัวนาจิสยังทำเป็นปุ๋ยได้ แต่ขี้เกียจต้นไม้ตาย คนขี้เกียจปลูกต้นไม้ต้นไม้ก็ตายคนขี้เกียจเรียนหนังสือตำราไม่จำตำราไม่หมดจดไม่หมด คนขี้เกียจเป็นลูกจ้างเขาไม่กี่วันเขาเชิญออก เพราะความขี้เกียจมันเป็นคุณสมบัติที่ศาสนารังเกียจ ซึ่งนบีเรากล่าวว่ามันกะซุรเฟลันกะซุรซาวาบัต ผู้ใดก็ตามมากด้วยการกระทำแน่นอนผู้นั้นย่อมมากด้วยผลบุญ นั่นเป็นสิ่งที่นบีบอกให้เราขยัน เมื่อเราขยัน แน่นอนผลบุญเรามาก เราขยันละหมาดละหมาดไม่ขาดผลบุญเราได้ทุกครั้งเวลาละหมาดเราขยันในการเรียนศาสนาเราได้ผลบุญทุกครั้งในการเรียนเราขยันแม้กระทั่งซักผ้าคนในครอบครัวทุกครั้งที่เขาใส่ผ้าที่เราซักทำละหมาดเราพลอยได้อานิสงส์ผลบุญกับเขาด้วย แม้กระทั่งเราขยันหุงข้าวคนที่กินข้าวเขาทำละหมาดเขามีแรงในการกินข้าวที่เราหุงเขาละหมาดเราก็ได้ผลบุญด้วย แต่ถ้าขี้เกียจล่ะ ไม่ได้อะไรสักอย่าง เรียนก็ไม่เอา ละหมาดก็ไม่เอาซักผ้าก็ไม่สนหุงข้าวก็ยิ่งแล้วใหญ่ล้างจานไม่เคยแตะ แต่ความดีอยากจะได้สวรรค์อยากจะเข้า สวรรค์นะครับไม่ใช่เซเว่น เซเว่นเข้าได้ทั้งนั้นขี้ยาก็เข้าได้คนไม่มายั่งก็เข้าได้คนไม่มีอีหม่านก็เข้าได้แต่สวรรค์ไม่ใช่ คนจะเข้าสวรรค์ต้องมีอีหม่านต้องมีความดี ตามพันธสัญญาที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ระบุ ฉะนั้นประวัติศาสตร์ในอดีตเราสามารถมาคิดใคร่ครวญเพื่อเตรียมเสบียงให้กับตัวเองในปัจจุบันได้อย่างดีทีเดียว สำหรับวันนี้น่าจะเพียงพอเพราะกาลเวลามันเดินเร็วมาก أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد بارك الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين وكل من هو عدو للدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيم الصلاة.